จุดเด่นของน้ำยาเคลือบพื้นประสิทธิภาพสูงจาก สาม เอ็ม คือเป็นน้ำยาสูตรเงางามพิเศษที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยเคลือบป้องกันพื้นผิวจากรอยขีดข่วนหรือรอยส้นรองเท้า รวมถึงรอยลากโต๊ะหรือเก้าอี้ได้เป็นอย่างอีก ทั้งยังไม่ทำลายพื้นผิววัสดุช่วยให้ผิวดูสะอาดตลอดเวลาเสริมความแข็งแรงทนทานให้กับพื้น และที่สำคัญคือสามารถใช้ได้กับวัสดุหลายประเภท เช่นเซรามิก หินขัดกระเบื้องยาง พี วี ซี เป็นต้น แต่หากคุณต้องการใช้เคลือบพื้นหินอ่อนหรือหินแกรนิต แนะนำให้ใช้เมื่อพื้นหินหมดความเงางามแล้วเท่านั้น ในส่วนของการใช้งานแนะนำให้เคลือบน้ำยา สองถึงสาม รอบเพื่อความเงางามและแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับบ้านไหนที่พื้นเป็นปูนเชื่อว่าจะต้องถูกใจน้ำยาเคลือบพื้นจากสิงห์มอต้ารุ่นนี้อย่างแน่นอน เพราะนอกจากจะช่วยเคลือบพื้นผิวให้เงางาม ไม่ทิ้งคราบเหลืองและคราบขาวได้แล้ว ยังซึมลึกเข้าเสริมความแข็งแกร่งให้เนื้อปูนได้ ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยป้องกันน้ำซึมลดการเกิดคราบสกปรกช่วยทำให้ทำความสะอาดง่ายแถมยังยึดเกาะแน่นหนาทนทานต่อสภาพอากาศและรังสี ยู วี ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังเป็นสูตรน้ำไม่มีกลิ่นเหม็นฉุน ใช้งานง่ายเพียงทาด้วยแปรงลูกกลิ้งหรือเครื่องพ่นโดยสามารถใช้งานได้ทั้งพื้นภายในและภายนอกเลยค่ะ หากบ้านของคุณปูพื้นด้วยไม้ลามิเนตต้องลองน้ำยาเคลือบพื้น เอช จี Laminate Gloss Coating ขวดนี้ที่มาพร้อมประสิทธิภาพในการปกป้องพื้นผิวและช่วยลบเลือนรอยขีดข่วนบนพื้นไม้ พร้อมทั้งช่วยพรางรอยด้านและเคลือบเงาไม้ให้สวยงาม ยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยกันลื่นได้อีกด้วยโดยก่อนใช้งานนั้นแนะนำให้ทำความสะอาดพื้นให้สะอาด ปราศจากคราบแว็กเก่าหรือคราบมัน และปล่อยให้พื้นแห้งก่อนเทน้ำยาลงบนพื้นผิวและทาไปในทิศทางเดียวกัน โดยปริมาณน้ำยา หนึ่ง ลิตรนั้นสามารถใช้ได้ครอบคลุมพื้นที่ หกสิบ ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ เคลือบพื้นให้เงางามและทนทานต่อการเหยียบย่ำ ด้วยน้ำยาเคลือบพื้นกันซึมจาก ที โอ เอ ที่มาพร้อมอะไครลิกไฮบริดเทคโนโลยีซึ่งเป็นฟิล์มใสและแข็งจึงมอบความเงางามได้ยาวนาน อีกทั้งยังยึดเกาะกับพื้นผิวได้ดี ทำให้ทนต่อการเหยียบย่ำและสภาพอากาศ พร้อมทั้งมีประสิทธิภาพในการป้องกันน้ำซึม นอกจากนี้ยังเป็นสูตรน้ำมีกลิ่นอ่อนสามารถใช้งานได้ง่ายไม่ว่าจะทาด้วยแปรงลูกกลิ้งหรือเครื่องพ่นตอบโจทย์สำหรับพื้นบริเวณที่ต้องการความทนทาน และที่สำคัญคือไม่มีส่วนผสมของสารปรอทและตะกั่วจึงใช้งานได้อย่างปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ กระเบื้องเป็นวัสดุปูพื้นอีกหนึ่งชนิดที่คนไทยนิยมใช้ เราจึงขอแนะนำตัวช่วยเพื่อดูแลรักษาพื้นกระเบื้องของคุณให้สะอาดและเงางาม ด้วยน้ำยาเคลือบพื้นจาก เอช จี ซึ่งเป็นน้ำยาเคลือบพื้นที่ถูกพัฒนามาเพื่อพื้นกระเบื้องโดยเฉพาะ ช่วยให้พื้นผิวกระเบื้องสวยเงางามและทำความสะอาดง่ายทั้งยังช่วยลดรอยขีดข่วนและกันลื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของวิธีใช้ควรทำความสะอาดพื้นให้ปราศจากคราบสกปรกและคราบแว็กเก่า และหากปูพื้นใหม่ควรรอให้ยาแนวแห้งก่อนประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ ก่อนใช้งานห้ามเขย่าขวด แนะนำให้ใช้ลูกกลิ้งหรือผ้าแห้งชุบน้ำยา ทาเป็นแนวตั้งฉากน้ำยาจะแห้งภายใน สาม ชั่วโมงค่ะ ขอเอาใจคนรักไม้ด้วยน้ำยาเคลือบพื้นขวดนี้เลยค่ะ เพราะเป็นน้ำยาสำหรับเคลือบพื้นไม้ ซึ่งมีส่วนผสมของสารสังเคราะห์ทางเคมี ที่มีคุณสมบัติทำให้ฟิล์มเคลือบแข็งแรง ให้ความเงางามได้ดีไม่เป็นรอยง่ายและนอกจากพื้นผิวไม้แล้วยังสามารถใช้งานร่วมกับพื้นหินขัดและกระเบื้องยางได้อีกด้วย โดยก่อนใช้งานนั้นพื้นผิวที่ต้องการเคลือบควรแห้งสนิทในการเคลือบผิว แนะนำให้ใช้ผ้าแห้งชนิดนุ่มหรือฟองน้ำเช็ดน้ำยาไปในทางเดียวกันจนทั่วบริเวณพื้นผิวที่ต้องการเคลือบค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาน้ำยาเคลือบพื้นที่สามารถใช้งานได้กับพื้นผิวทุกประเภท ทั้งพื้นปูนคอนกรีตทรายล้างเราขอแนะนำน้ำยาเคลือบพื้นอะคริลิกที่มีคุณสมบัติเด่นเรื่องการป้องกันความชื้น การเกิดฝุ่นผงและคราบขาวรวมถึงช่วยลดการเสื่อมสภาพของปูนและพื้นผิวได้เป็นอย่างดี แถมยังช่วยเคลือบปิดรูพรุนในผิวปูน ป้องกันการดูดซึมน้ำได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังช่วยลดการเกิดเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเคลือบพื้นผิวให้ดูเงางาม เช็ดล้างทำความสะอาดง่ายโดยรุ่นนี้ใช้ได้ทั้งกับพื้นและผนังเลยค่ะ ดูแลรักษาพื้นให้อยู่ในสภาพดีและสวยงามอยู่เสมอ ด้วยน้ำยาเคลือบพื้นจากบีเจอร์สูตรน้ำมันที่ผลิตจากอะไครลิกชนิดเข้มข้น ซึ่งมีเนื้อฟิล์มสีใสมอบความเงางามให้กับพื้นผิวได้มาก อีกทั้งยังทนต่อสารเคมีความเป็นด่างของพื้นผิวรวมถึงน้ำและความชื้นอันเป็นสาเหตุของเชื้อราและตะไคร่น้ำ แถมยังมีส่วนช่วยป้องกันการรั่วซึมอีกด้วย และที่สำคัญคือไม่มีส่วนผสมของสารปรอทและสารตะกั่ว จึงปลอดภัยกับผู้ใช้งานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เหมาะอย่างยิ่งกับพื้นที่เป็นหินทรายล้าง อิฐหินกาบ กระเบื้องหินทรายและปูนขัดมันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการน้ำยาเคลือบพื้นที่ใช้เคลือบเงาพื้นได้หลายพื้นผิว เราขอแนะนำน้ำยาเคลือบพื้นจากสปาคลีนขวดนี้ที่มาพร้อมคุณสมบัติช่วยทนทานต่อรอยขีดข่วน จึงช่วยปกป้องให้พื้นบ้านของคุณสะอาดและเงางามไปพร้อมๆกันโดยรุ่นนี้เคลือบง่ายแห้งไว เหมาะสำหรับพื้นกระเบื้องยาง พื้นหินอ่อน พื้นไม้และพื้นลามิเนต ซึ่งวิธีใช้ก็ง่ายๆเพียงแค่เทน้ำยาลงถังจุ่มม็อบแค่ปลายและใช้ปลายผ้าปาดบนพื้นเบาๆเท่านี้ พื้นของคุณก็จะเงาวับแล้วค่ะ อีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้พื้นสะอาดและดูสวยเงางามในเวลาเดียวกันอย่างน้ำยาถูพื้นเคลือบเงาจาก DUSTO ขวดนี้นอกจากจะช่วยทำความสะอาดพื้นจากสิ่งสกปรกต่างๆแล้ว ยังมีคุณสมบัติในการเคลือบพื้นให้เงางามด้วย จึงช่วยป้องกันการสะสมของฝุ่นละอองได้ เพียงคุณผสมน้ำยาหนึ่งฝาต่อน้ำประมาณสี่ลิตร จากนั้นใช้ม็อบหรือผ้าชุบน้ำยาเช็ดถูบริเวณที่ต้องการ โดยไม่ต้องล้างน้ำอีกรอบแห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะ มาพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นและที่สำคัญคือสามารถใช้ได้กับพื้นทุกประเภทเลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด